สวัสดีค่ะพบกับติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2559 นะคะสำหรับ Set 50 Index Futures วันนี้นะคะมองว่ามีลุ้นผันผวนขึ้นไปทดสอบ 960 หรือ 962 จุดได้นะคะตลาดภูมิภาคเช้านี้ก็แกว่งตัวในทิศทางเชิงบวกนะคะหลังจากดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยได้เพิ่มขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งเกินคาดนะคะในขณะที่เฟดมีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมกลางสัปดาห์นี้นะคะเนื่องจากว่ายังคงมีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกมากขึ้นโดยเฉพาะผลกระทบจาก Brexit นะคะถึงแม้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งส่งสัญญาณว่าจะไม่พิมพ์เงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรงนะคะแต่ตลาดก็ยังคงคาดหวังในเรื่องของนโยบายทางด้านการเงินที่จะผ่อนคลายในรูปแบบอื่นๆออกมาในการประชุมปลายสัปดาห์นี้นะคะน่าจะยังคงสร้างเซนติเมนต์ในเชิงบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงได้ต่อเนื่องนะคะต่างชาติเนี่ยได้เข้าซื้อหุ้นไทยในเดือนนี้กว่าแล้วกว่า 30,000 ล้านบาทนะคะในขณะที่อยู่ในช่วงประกาศงบไตรมาส 2 และก่อนการจ่ายปันผลระหว่างกาลนะคะมองว่า S50U16 เนี่ยมีโอกาสลุ้นขึ้นไปยืนเหนือ 949 จุดได้นะคะแล้วก็ขึ้นไปทดสอบ 960 ถึง 962 จุดได้นะคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ตัว short S50U16 ได้ที่ 950 แต่ตัดขาดทุนไปแล้วนะคะสถานะใหม่เนี่ยให้ลองที่ 953 จุดหรือว่าต่ำกว่านะคะเป้าหมายการทำกำไรคือ 962 ตัดขาดทุนต่ำกว่าจุดเปิด 4 จุดนะคะตัว Single Stock Futures เนี่ยตัว BEM Futures นะคะก็มีลุ้นฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบ 7.20 บาทนะคะกลยุทธ์ที่ได้ที่เปิด long BEM U16 ที่ 6.85 บาทเนี่ยเป้าหมายทำกำไรที่ 7.20 บาทตัดขาดทุนถ้าหากหลุด 6.75 บาทนะคะด้วยสัญญาณทางด้านเทคนิคของตัว BEM U16 เนี่ยได้ขึ้นมาปิดเหนือ EMA นะคะในระยะสั้นเนี่ยเครื่องมือตัวหลักๆยังคงแกว่งตัวอยู่ในโซนที่เป็น bullish นะคะ มองน้ำหนักอยู่ในทางการฟื้นตัวปัจจัยในเชิงพื้นฐานของเบมรับประเด็นบวกในเรื่องนายกรัฐมนตรีจะใช้อำนาจตามม.44 ออกคำสั่งเพื่อแก้ไขปัญหาการเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและกับสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะคะในขณะที่กำไรไตรมาส 2 เนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ year on year ส่วนรถไฟฟ้าสายสีม่วงและก็ทางด่วนศรีรัชเนี่ยจะเปิดในเดือนสิงหานี้เนี่ยจะช่วยหนุนรายได้ในระยะต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เน้นกลยุทธ์ฝั่งรองนะคะสำหรับ BEM U16 นะคะ จบการรายงานติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ